สวัสดี เอฟ ซี หักแพงกันเมื่อสุขุสุขคนเด้อเนาะสวัสดี เอฟ ซี ยามแลงเนาะทุกคนเอ้ย นี่ก็เป็นยามฝนเนาะทุกคนเอ้ยฝนตกดุแห้งช่วงนี้แบบว่าตกแทบคุมือเลยเมื่อเช้านี้ก็ตกเนาะทุกคนเอ้ยน้องอ้อมเพิ่งจะได้มาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะเมื่อวานนี้น้องอ้อมก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆอะไรเนาะที่บ่ได้ถ่ายคลิป มาฝาก เอฟ ซี ซ้ำบ่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ซ้ำให้ เอฟ ซี เบิ่งซ้ำเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เพราะว่าวานนี่เจ็บหัวแห้งเพราะว่าตอนคืนนอนไปตากฝนทุกคนไปการอึ่งเนาะไปการอึ่งแล้วบ่ได้ฮอดอึ่งซ้ำมือมือซื้อนั่นไปการอึ่งแล้วบ่ได้ฮอดอึ่งซ้ำบัดตื่นซ้ำมาเป็นไข้อ้าวบัดนี้ <laughs> เลยบ่ได้ถ่ายคลิปนอนๆเบิดมื้อเลยมื้อวานนี่เพราะว่าเป็นไข้เจ็บหัวแห้งลุกจนบ่ได้ มามื้อนี้หากะลุกได้เนาะกินยาทุกคนเบิ่งแหน่ทางหลังน้องอ้อมแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศหลังจากฝนหากระเซาตกเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องอ้อมก็จะพาทุกคนไปเบิ่งหนทางเขาบ้านน้องอ้อมนะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเข้าไปในบ้านเลยเนาะบ่เอารถลงทุกคนเพราะว่าบ่ขี่รถไปดอกเนาะเพราะว่าน้ำหลายแห้งตอนนี้น้องอ้อมบ่กล้าเอารถลงบ่ได้เอารถลงหลายมือเติบเลยทุกคนเพราะว่าหนทาง ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อเอ้ยคุคืนเลยทุกคนเอ้ยมื้อเช้านี่ก็ตกเนาะอืมเบิ่งในผู้ทางหลังน้องอ้อมน้ำเต็มเลยทุกคนเสียงกบเสียงเขียดหลายหลายเนาะยามแลงกับทุกคนเออแต่น้องอ้อมก็จะพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่งเนาะว่าน้ำตามหนทางนี่มันหลายส่ำใดเนาะทุกคนเนาะบัดยามฝนกับยามแล้งมันต่างกันเท่าใดทุกคนยามฝนก็มีเหตุอันนึงน้ำน้ำลายเนาะไปบ่ได้ทุกคนยามแล้งก็ดินทรายหลายดินทรายก็ยังพอไปได้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าน้ำนี่ไปบ่ได้เลยเอารถลงนี่ก็ แบบว่ารถดับเลยเนาะน้ำมันเลิกแห้งทุกคนเออปาดเพียงหัวเข่าบนน้ำพุ่นน่ะทางล่างผู้ใดแล้วน้องอ้อมก็จะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะหนทางเขาบ้านน้องอ้อมเป็นอะไรทุกคนเอ้ยก็จะรีวิวหนทางเขาบ้านน้องอ้อมเนาะทุกคนเนาะก็ว่าจะถ่ายทุกคนเบิ่งตั้งแต่ยามแลงแต่ว่า ยามแลงดินทรายก็ ยามแลงก็ดินทรายหลายอยู่แต่ว่าจะหลายแต่ ในเฮือนเออแต่เนาะทุกคนเออในทางเฮือนน้องตุ๊กน้องติ๊กอะไรเนาะหลายค่ะมีแต่ในนั่นแหละสองบ่อนเนาะดินทรายหลายกายหันกะวิดเบิดแล้ว แต่ว่ายามฝนนี่มันหลายบ่อนแห่งทุกคนเอ้ยน้ำนะแปลว่าในหนาเฮือนเอ้ยแต่และหนาเฮือนน้องตุ๊กน้องติ๊กอะไรก็ยามมาอีกในเจหัวน้องอ้อมนี่ก็จะมีน้ำหลายแห่งทุกคนเลยแบบว่ามันลึกเลยเนาะในนั้นนะจะลึกเลยทุกคนไอ้ซองสามบ่อนผู้หลายบ่อนแห่งน้ำนะทุกคนเลยวิดวิดเฮือนเอ้ยแต่เป็นหนึ่งก็จะมีน้องน้ำอีก แล้วก็ลึกแห่งตัวนะกับก็ยังมีทางเว้นอยู่แต่ว่าทางหนาเฮือนเออแต่กับทางแจหัวน้องอ้อมนี่บ่มีว่าบอนเว้นเลยทุกคนเอ้ยเนาะมีแต่บอนเว้นให้คนยางรอทั่วเขาไป แต่ว่าจะมากหัวเขาเอาเที่ยวรถกับบ่ได้เนาะทุกคนเขาจะหายเนาะยันงัวเขาไปกินอ้อยเขาก็เลยจะพาทุกคนไปรีวิวทางเขาบ้านน้องอ้อมยามผลเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวยามแรกเดี๋ยวน้องอ้อมจะมารีวิวให้ทุกคนเบิ่งอีกเนาะยามแลงกับยามผลยูเอสกันมันจะเป็นอะไรทุกคนยามแลงนี่ก็ดินทรายหลายยามผลก็ดินน้ำหลายทุกคนเอ้ยอ่ะยามใดก็มีเหตุที่บ่กล้าเอารถออกนะทุกคนเนาะ ก็ยากแน่บัดยามแล้งก็ง่ายอยู่ทุกคนยามยามฝนนี่ยากแฮงบัดยามอยากไปซื้อน้ำนี่ทุกคนเอ้ ยเนาะต้องได้เสี่ยงไปอะไรเนาะเวลาน้ำน้ำกินเบิดก็ต้องได้ออกมาซื้อก็ต้องได้เสี่ยงเอารถลงทุกคนเอ้ยแล้วก็จะพาทุกคนไปเบิ่งเลยเนาะว่าหนทางเข้าบ้านน้องอ้อมเป็นแนวใดโหดมากทุกคนอันตรายมาก อันตรายสุดๆเนาะทุกคนเอ้ยเนาะ แล้วก็จะพาทุกคนไปเบิ่งพาดเบิ่งผลหากระเซาตกมื้อเช้านี้ทุกคนเลยตกฮอดสองโมงพุ่นแหละหากระเซาแล้วนี่หาตกฮอดสองโมงหากระเซานี่ป้าทุกคนอันนี้ก็สี่โมงเนาะน้ำนานน้องอ้อมเต็มเลยทุกคนเอ้ยผู้เขียวซุ่มอยู่หยาเนาะก็พอไถนาหุดได้แหละแต่ว่ายังบ่มีเงินซื้อน้ำมันรถมาไถเถื่อเนาะทุกคนเนาะบ่มีเงินซื้อมานำซื้อน้ำมันรถมาไถนาหุดไว้เนาะบัดแล้วจึงได้ดำเลยทุกคนเอ้ยป้าดิทุกคนนะ เบิ่งเนี่ยคนถามหลายหลายทางคนแห่งหลายทุกคนเอ้ย ทางล่างน้องอ้อมผู้ไถนานาบ่าวเนาะแห่งหลายผู้น่ะผู้ ไถนานาบ่าวน่ะไถแล้วทุกคนผู้ที่เห็นบ่ผู้เพิ่นไถแล้วเนาะนานาบ่าวนาน้องอ้อมยังบ่ได้ไถยังบ่มีน้ำมันรถเถื่อเนาะยังบ่มีเงินซื้อน้ำมันรถไถมันแพงแฮงทุกคนน้ำมันรถไถฮะแพงกว่ารถน้ำมันรถจักรอีกแพงแพงน้ำมันกับทุกคนเลยซุมื้อนี้น้ำมันแพงเนาะ คันว่าสิไถนาเบิดหายหนึ่งกับเบิดน้ำมันเท่าได้แสนทุกคนเอ้ยแถมจะมาจ้างคนอีกยังบ่มีเงินเถื่อตอนนี้นะ <laughs> ทุกคนก็ช่วยมาอุดหนุนสินค้าที่น้องอ้อมขายในเด้อพอน้องอ้อมได้มีเงินไปซื้อน้ำมันรถมาไถหุดนาน้ำหมูเนาะยามฝนแล้วทุกคนเอ้ยเดี๋ยวน้องอ้อมจะพาทุกคนมาเบิ่งทางนี้ทุกคนเอ้ยแต่ว่าน้ำนะ ให้นาถึงหัวเพื่อนน้องอ้อมทุกคนแล้วจะหันหลังให้เบิ่งเนาะ ป้าเบิ่งเนี่ย จะโอ้โหน้ำทุกคนเบิ่งเนี่ย น้ำแบบโคตรแห้งเนาะทุกคนโคตรหลาย อันนี้มันเริ่มบกเนาะทุกคนเนาะน้ำมันยังบ่ทันอิ่มเถื่อเดี๋ยวน้องออมก็จะปรับกล้องแล้วให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็บ้านทุกคนย่างเข้าไปในบ้านเลยเนาะทุกคนเนาะย่างเข้าไปในบ้านก็สิบ่ได้ย่างไปฮอดดอกทุกคนเลยเพราะว่าย่างไกลเฮือนเออแต่ไปมันก็จะบิดน้องน้ำได้เนาะทุกคนเนาะมันก็จะมีน้ำหลายแต่ในนั้นแหละก็จะพาทุกคนไปเบิ่งเลยเนาะตอนนี้ก็เว้ายาวแล้วทุกคนเอ้ยทุกคนก็จะพาเอาเบื่อเรื่องจากที่น้องอ้อมเปิดคลิปยาวเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอยากอธิบายให้ทุกคน โหให้มันชัดเจนเลยเนาะว่าเป็นหยังน้องอ้อมคือบ่เอารถลงหลายมือแล้วทุกคนเอ้ย ตั้งแต่ช่วงฝนตกนี่น้องอ้อมบ่เอารถลงเลยบ่ได้เอาลง หลายมือเติบเลยสองสามมือเลยทุกคนเลยเนาะเพราะว่าฝนตกฝนตกบ่หยุดเลยมือใดก็บ่หยุดเลยทุกคนเอ้ยโอ้ยน้องอ้อมอยากเอารถลงก็บ่กล้าเอาลงเนาะเพราะว่าย่านรถตาย ไปว่าน้ำมันเลิกแห้งทุกคนเลยสำหัวเข่าพี่เพียงหัวเข่าท่วมท่วมหัวเข่าพุ่นน่ะเบิ่งลังฝน ว่าลังฝนงามสวยงามเสมอเนาะทุกคนเนาะ ปาดน้องอ้อมก็ยังตอนนี้มีน้ำมันมาไถหุดนาน้ำหมูจากเถื่อเบิ่งทางพุ่นเขาไถแล้วนะบ่าวเนาะเพิ่นไถลายมือเติบแล้วทุกคนเอ้ยน้องอ้อมยังบ่มีเงินซื้อน้ำมันรถมาไถเนาะทุกคนทุกคนก็ช่วยมาอุดหนุนสินค้าที่น้องอ้อมขายในเด้อเนาะพอน้องอ้อมได้ เงินมาซื้อน้ำมันไถนาให้คุณแม่เพิ่นเนาะทุกคนเนาะซื้อน้ำมันแหน่จ้างคนแหน่ได้แล้วก็จะพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่ง รีวิวหนทางเลยเนาะทุกคนอันนี้ก็ยาวเติบแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆที่ต้องเปิดคลิปยาวเนาะทุกคนอยากอธิบายให้ทุกคนฟังเนาะทุกคนเนาะกลับไปกันเลยเนาะ นี่เลยจ้าทุกคนเออแล้วก็จะพาทุกคนย่างไปเลาะเบิ่งเลยเนาะน้ำก็เริ่มมีตั้งแต่หนาเฮือนน้องอ้อมเลยทุกคนเออในนี่ก็เลิกเติบไปทุกคนเออแล้วก็จะย่างไปเลยเนาะทุกคนพู้นแหละทางพูนพู้นทุกคนเออก็จะย่างไปฮอดบ้านเลยแหละเนาะไปซื้อ นั่นให้น้องกวางเลยทุกคนเลยปะย่างไปพร้อมกันเลยเนาะทุกคนเนาะนี่ก็งามงามแต่หญ้าตามหนทางตามไหนาทุกคนเลยงามกระดอกกระเดียเนาะทางพี่เพิ่นจนไทยหดหน้าอะไรเพิ่นสิไทยเพิ่นยังคาเวียกเพิ่นว่าเพิ่นไทยได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะได้หลายไฮเติบแล้วทุกคนได้นาบ่าวน้องอ้อมเนาะเพิ่นไถแล้วทางน้องอ้อมยังบ่มียังบ่มีเงินซื้อน้ำมันรถไถอยู่ทุกคนเอ้ยยังบ่มีเงินซื้อน้ำมันรถไถมาไถนาเนาะซื้อน้ำมันแน่ซื้อลีนแน่ทุกคนเอ้ยมาใส่ทุกคนก็ช่วยมาอุดหนุนสินค้าน้องอ้อมแน่เด้อเนาะเพราะน้องอ้อมมีทุนไปซื้อน้ำมันรถไถนาเนาะน้ำมันรถไถมาไถนาให้คุณแม่เพิ่นเพราะว่า ฝนตกหลายเถื่อแล้วนี่น้ำมันกะอยู่แล้วทุกคนเอ้ยไถยามฝนตกนี่แหละไถปุ๊บแล้วก็น้ำอยู่ปั๊บเลย น้ำอยู่แล้วก็เวลาเฮ็ดน้ำมันถึงบ่ยากเนาะทุกคนเอ้ยนี่เนาะบ่อหนึ่งในนี้เริ่มมาแต่หน้าเฮือนน้องอ้อมมันก็จะไม่มีบ่อหนึ่งในนี้แต่ว่ามันจะมีทางเว้นไปในนี้ทุกคนแล้วก็นี่เลยจ้ะไหลลงไปเรื่อยๆไปเลยทุกคนเนาะก็จะเริ่มมีน้ำไปเลยแหละทุกคนเอ้ยเนาะน้องอ้อมก็จะบ่ได้ติดไม้เนาะทุกคนเพราะว่าเขาบ้านเลย ป้าเด้อ เออไปย่างย่างนี่แหละคนย่างไปน้ำน้องอ้อมเนาะ ป้าเบิ่งน้ำเนาะให้นาน้องอ้อมให้นี่แหละ ป้าสงสัยปีนี้จะได้ตกตะกร้าหน้าหายแคมทางนี่แหละทุกคนงามแท้ๆน้ำนี่เนาะเออย่างย่าง โอ้นี่เริ่มมาแต่หนาเฮือนน้องอ้อมก็จะมีน้องน้ำอีกในนี่ เนาะในหนาหายนาน้องอ้อมตัวนี้แล้วก็ทุกคนน้ำนี่จะสุดหนทางไปเลยทุกคนเออแบบว่าน้ำลายแห้งกระโดกกระเดียดเลยทุกคนเออยามฝนนี่ปกล้าลดลงเนาะคุณแม่ไปเฮ็ดเวียกเมื่อเช้านี้ยังได้ยางออกมาทุกคนเลยว่าเอาลดลงบ่ได้น้ำลึกแห้งทุกคนเลย ป้าติทุกคนอะ มือนี่น้ำนี่ เลิกได้ในนี่นะน้องอ้อมลงนะทุกคนเลยยังเบิดแล้วเนาะนี่น้ำหายนาน้องอ้อมสงสัยปีนี้จะได้ตกกะหายนี่แล้วทุกคนเอ้ยเนาะแต่ว่ายังบ่มีเงินไถหดหน้าไว้อยู่ทุกคนเอ้ยอ่าอ่าฝากทุกคน ฝากทุกคนไปติดตามเพจน้องอ้อมเด้อเนาะทุกคนเอ้ยไปติดตามเพจ น้องอ้อมเพจน้องอ้อมก็ซื้อเพจน้องอ้อมขายออนไลน์เนาะทุกคนเนาะไปติดตามได้จ้าในเพจ น้องอ้อมขายออนไลน์เด้อทุกคนเด้อไปติดตามแล้วก็สวยมาเป็นกำลังใจแล้วมาอุดหนุนสินค้าที่น้องอ้อมขายพอได้เงินมา ไถซื้อน้ำมันรถมาไถนาให้คุณแม่เนาะเพราะว่าข้าเจ้าไถเบิดแหละทางน้องอ้อมยังไม่ได้ไถอยู่คันป้าไว้เฮิงนี่หัวหยามันจะขึ้นหลายเนาะทุกคนนี่เลยผู้น้ำอีกแล้ว น้ำอีกแล้วเนี่ยทุกคนเห็นเบิ่งแน่ผู้ น้ำยาตั้งแต่นี่ไปจนหอดเทือนเออแต่เลยทุกคนเออขันยาย่ามพ้นกะจะมีดินทรายในหมองน้ำตัวนี้แหละในน้ำตัวนี้แล้วก็อยู่พูนอีกแหละหนาเฮือนเออแต่ไปเลยทุกคนเลยเนาะเราก็จะพาทุกคน ย่างไปเรื่อยๆเพื่อจนฮอดในบ้านจักที่ฮอดหรือบ่แหละทุกคนเลยเนาะ คุณแม่ย่างไปเมื่อเช้านี้ย่างไปเฮ็ดเวียกย่างเอาเนาะทุกคนเพราะว่าบ่ บ่มีรถบ่บ่ได้เอารถลงเนาะทุกคนเพราะว่า เพราะว่าน้ำเนาะทุกคนเอ้ยเบิ่ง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 น้ำลึกได้นี่ ปาดอันนี้เขาเจ้ามาเป่งออกแน่เนาะทุกคนเนาะ ไอ้ผู้ใหญ่เพิ่นมาเป่งออกเพิ่นมาขุดน้ำออกเนาะทุกคนเอ้ย เพิ่นมาขุดให้มันไหลออกแน่เนาะทุกคนคันว่าบ่ขุดให้มันไหลออกนี่ป้าดน้ำพี่ฮอดพี่แหละมื้อเช้านี่นะทุกคนฮอดพี่แหละ แต่เพิ่นมาเป่งออกเนี่ยมันไหลลงไปเนาะทุกคนเนาะคันบ่เป่งนี่ยังจะเลิกเนาะเพิ่นเอารถออกบ่ได้เพิ่นเพิ่นมีรถใหญ่เลยเพิ่นเอารถออกบ่ได้เพิ่นเลยมาเป่งออกทุกคนเนี่ยทางเพิ่นเป่งออกแต่ว่ามันก็บ่ออกเนาะเนาะมันนูนเนาะทุกคนเนาะ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เป็นไงเนาะพอได้ที่ทุก ให้ลูกสาวนวลอีกคนหนึ่ง โอ้โอ้อย่าจ้าจ้าอย่าจ้าเอา ไปยัง อ่าเบิ่งแม่น้ำไหลคนไอ้เลิกพร้อมนะนี่นะ
ได้
อืมพูดนะเอาลงแล้วลงแล้วขึ้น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  บ่ลงบ่ลงขึ้นขึ้นผู้ทุกคนเบิ่งเนี่ยจะฮอด จะ มันเศร้านี่เลิกแห้งเลยทุกคนเอ้ยน้องมันเศร้านี่บ้าเลิกเลิกเนาะทุกคนเอ้ย
นี่แหละ เออพ่อพ่อบอกไม่ได้แล้ว
อืม
ไปนะ
เบิ่งในบักเลิกแล้วน้องอ้อมย่างไปเนี่ยแต่ทุกคนเอ้ยเบิ่งในทางหนาเฮือนเออแต่อีกแน่เออ
ก็เลยโลก
เป็นจะลุกอยู่ทุกคนเอ้ยเป็นจะลุกเป็นจะลุกไปเนาะบอลรถใหญ่เที่ยวเอาดินมาถมแล้วกันรถใหญ่มาแก่อ้อยแล้วกัน รถใหญ่มาแก่อ้อยแล้วก็อันนั่นอีกเนาะทุกคนเลยน้ำมันก็ลุบลงอีกดินทรายก็เพิ่มขึ้นมาบัดยามพลกับดินทรายผัดไปเบิดแล้วก็ ดินทรายก็ยุบลงแล้วก็เป็นน้ำเนาะทุกคนบัดยามแรงก็โอ้ยดินทรายนี่รถนี่ไปจนบ่อยากรอดพอแหละทุกคนเลย เอาพอได้ก็บืนไปเนาะทุกคนเนาะ แล้วจะย่างไปเบิ่งทางพุ่นอีก พาที่โชว์เด็กหน่อยพักแลนลินน้ำแล้วก็จะย่างไปเบิ่งทางหน้าเฮือนน้องตุ๊กน้องติ๊กเนาะทุกคนเอ้ยเนาะ ป้าโอ้ หลายอย่าง เข้าไปในบ้านเลยเนาะทุกคนเออนี่แหละรีวิวคนทางบ้านน้องอ้อม เอ็นซ้ายนี่ก็จะมีแต่แถวนี่แหละทุกคนเลยหนาเฮือนเออแต่แล้วก็วิทหนาเฮือนเออแต่แล้วก็จะเริ่มบ่มีแล้วทุกคนเอ็นดินทรายน้องน้ำก็คือการเนาะวิทหนาเฮือนเออแต่แล้วก็จะไกลเติบจึงสิมีน้ำแต่ว่า ทุกคนจะมีอีกบ่อนหนึ่งที่มันง่ายแห้งทางลงคอยกับทางขึ้นนู่นทุกคนแต่ว่าโอ้โหบ่ได้เลยแบบว่า มันอันนั้นเนาะทุกคนมันหมุนเวลานะเวลาน้ำมาเลยน้ำมันเสาะดินไปเบิดเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะย่างไปค่ะ ในในเฮือในนาในบ้านไปแหละ
เหมือน
นี่เลยทุกคนน้ำในนี่เลิก
หัวยาย
โอ้โหโอ้เปียกเลยกวาง เจ้าเปียกเด้อ
คือสุนแม่ส่งส่ง
มองในนั้นนี่เลิกเลยทุกคนเลยเนาะ
ส่งเสื่อน พอดีโตเอื้อยน่ะ
ว้าเดี๋ยวเร็วกันย่างเข้าไปเนาะ
ถอดเอื้อยเสร็จซะ
สบายในทางเฮือนเอื้อยพื้นนี่แหละเนาะบ่ได้ลุยน้ำแต่ว่าทางเฮือนน้องอ้อมต้องได้เอารถลุยเนาะทุกคนเนาะป้าดปุ่นอะ อ่ะเบิ่งเล็กน้อยเพิ่นลงบักเลิกนะนะ
อันนี้เลิกได้
ผู้บักเลิกนะเพิ่นว่า
อันนี้เลิกได้อ่อน
บักลิดน้ำเปื้อนได้
ทางไหนกินแม่บัดดี้
เบิ่งพากัน
กินแม่
ลิ้นแล้วก็จะย่างเข้าไปข้างในเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะทุกคนสบายแต่ทางเอื้อยแต่เนาะ สบายแต่ทางเอื้อยแต่อะไรเพิ่นบ่ได้ ย่างลุยน้ำเนาะทุกคนเพราะว่าเฮือนเพิ่นวิดน้ำแล้วยามในใจก็บ่ได้ย่างทุกคนเอ้ยยามเฮือนน้องอ้อมนี่ก็บัดยามแรงนี่ก็จะ อันนั้นน้ำดินทรายลายบัดยามฝนก็น้ำลาย
เอ้ยเอ้ยเจ้าทายสิบอก
เขาบ้านตัวจะเขาน้ำจะบ่ฮะ
แม่ก็เขาเข้าบ้านเลย
เบิ่งเนาะป้าเบิ่งน้ำมันเสาะดินไปเบิดแล้วทุกคนเป็นคลองไปเลยเนาะทุกคนเอ้ยบัดยาม มันยามนั่นละกะคันว่ายามพ้นแบบพ้นตกเทพคู่มือนะทุกคนเอ้ยจะเป็นขี้ตมเลยเนาะในนี่นะเป็นแบบว่ามีแต่ขี้ตมเอาหลุดไปบ่ได้เลยย่างก็ย่างจะบ่ไหวแล้วทุกคนเลยเพราะว่า
ถดเกิบแลนเดอร์ แลน
ไปแล่นแล่นสาแล่น เอ้ยบ่อุ้มเลย เดี๋ยวน้ำมันหลายได้ทุกคนเลยบัดยามพ้นเดี๋ยวน้องออมจะพาทุกคนไปเบิ่งทางลงคอยเนาะทางลงคอยบ้านน้องออมทุกคนเอ้ยมันจะมีทางมันจะมีคอยสองคอยเนาะทางลงคอยในในเฮือนคนแล้วก็ทางลงคอยใน ป่าอีกบ่อนหนึ่งเนาะทุกคนแบบว่ามันยามนั่นแล้วก็มันเจาะไปเบิดเลยแต่มักกี้หินทุกคนเอ้ยเนาะมันมันยามน้ำมาแห้งๆนะทุกคนเลยมันจะเจาะดินไปเบิดเลยแต่มักกี้หินหลอนๆเลยขี่รถมาได้ก็อุ้ยจนอยากพลาดล้มพุ่นทุกคนเอ้ยย่างก็ยังจะบ่ไหวเนาะ เวลาอยากไปหันไปนี่ต้องได้ย่างและเข้าบ้านทุกคนเลยเนาะ ย่างเข้าบ้านแล้วก็ไปหายืมรถคนอยู่ในบ้านอะไรเนาะไปทุกคนเพราะว่าเอารถลงมาได้เนาะทุกคนเพราะว่าน้ำมันลายแห้งนี่ แล้วก็จะ ให้ทุกคนตัดภาพไปเบิ่งตอนฮอดคอยนะทุกคนเพราะว่าย่างไกลแห้งทุกคนใส่เวลาเรื่องเติบดอกเพราะว่ามีเด็กหน่อยย่างลุยน้ำไปนำทุกคนเอ้ย คันว่าเด็กหน่อยไปนำมันจะช้าเนาะ ป้าทุกคนเบิ่งเนี่ยน้ำนั่นนี่ก็มีอีกแล้วในโคในโค้งนี่เนาะแต่ว่ามันบ่เบิกทุกคนน้ำนั่นนี่มันบ่ค่อยหลายเนาะมันบ่เป็นกลุ่มใหญ่ โอ้ผู้ทางคุณแม่มาแล้วทุกคนนะ ว่าจะยังประหลาดเพิ่นอยู่ในบ้าน <laughs> มาแล้วมาแล้วก็คือจะบริพาทุกคนไปเบิ่งไว้ซะคอยเนาะทุกคนเอ้ยอามือหนาจึงไปเนาะทุกคนเนาะมือหนาจึงไป จึงได้ทายให้ทุกคนมามาพาทุกคนเนาะทุกคนเนาะพวกเพิ่นมาแต่ทางใดแล้วก็จะไปถามพวกเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ แบบว่าน้องอ้อน้องน้องอ้อมนี่น้องกวางนี่แล่นลุยน้ำตั้งแต่หนาเฮือนน้องอ้อมจนฮอด พี่เลยทุกคนอ้าคุณแม่กับสาวนวลมาแต่ทางใดเลยสบายดีคุณแม่ มาแต่ไส
มาแต่เฮ็ดงานสบายดี เอฟ ซี
ไปปลูกมันบ่
แม่นแล้ว
<laughs> บ่ปลูกหาหัวซ่าหาสิไปแล้ว <laughs> เออหากระเซ้าเต็มหัวบางเพนนี่เนาะคือสิบ่ได้ไปแล้วสะทางคอยเนาะทุกคนเนาะกะมื้อหน้าจึงจะได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะทางคอยเนาะทุกคนเนาะ
กินขนมยังเมื่อมื้ออื่นกินกินอ้ายกินเลยดิ โอ้ยเว่าพังควรดีกว่าใช้เว่าได้ได้จ้ะแม่เว่าอ่ะตัวบ่แพงแม่บ่อ้าหมดหมดหมด
แล้วก็จะเมื่อแล้วบัดนี้
ตัวบ่แพงแม่บ่
บ่ได้ไปฮอดบ้านซ้ำสิไปลัดพวกเพิ่น
บ่แพงแม่บ่ ถามดู
<laughs> ลูกเพิ่น <laughs>
บ่ง่ายบ่แพงแม่บ่ แพงบ่
เดี๋ยวก็จะย่างเขา
แน่แน่แพงก็บ่พังควร
กลับคืนเมื่อเนาะทุกคนเนาะก็จะบ่ได้ถ่ายรีวิวให้ทุกคนเบิ่งจากเนาะหนทางทางลงก้อยเนาะน้องอ้อมก็จะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามเพจน้องอ้อมในเด้อเนาะเพจน้องอ้อมขายออนไลน์จ้าทุกคนช่วยช่วยไปติดตามน้องอ้อมในในเพจขายเพจน้องอ้อมขายออนไลน์เด้อทุกคนเนาะไปช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็มาอุดหนุนสินค้าน้องอ้อมที่น้องอ้อมขายเนาะทุกคนเนาะถ้าน้องอ้อมว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะทุกคนเนาะน้องอ้อมก็ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนอะไรเนาะที่ ไปเป็นกำลังใจให้น้องอ้อมทุกคลิปเบิ่งน้องเบิ่งน้องอ้อมทุกคลิปก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีให้สุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดหยังกะ ให้เจริญเจริญเลยทุกคนเนาะน้องอ้อมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีหมองนี้เลยเนาะทุกคนเนาะมื้อหน้าจึงจะได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งทางลงค่อยเนาะทุกคนพบกันคลิปหน้าจ้า